หลานรักพี่ใหม่ลุงก็มีของฝันมาให้หลานเลยนะลูกเปล่าโอ้จริงเหรอครับลุงลุงเสื้ออะไรผมเหรอนั่นนะ่ลูกมองไปเลยรับรองว่าหลานต้องอบมากแน่นอนโอ้รถไฟโทมาสลุงไม่คิดว่าไอเจ้านี่มันหลอนมากเหรอครับลุงมันหลอนตรงไหนละ่ะหลานก็แข่รถไฟมีหน้าคนติดอยู่ข้างหน้านะเองนั่นแหละครับลุงตัวหลอนเลยต่อไปด้วยรอด้วยทำไมมันมต้องหนีเลยด้วยวะเฮ้ย มีมีกล้วยอยู right um, ่อีกแล้วครับตัวนี้อ่าจัดโจคิงหรือเปล่ายังอุตส่าห์คิดให้เราเผื่อเราจะเข้าไปส่องข้างในเขานะเขาก็โดยเป็นรถไฟน้อยแสนหนารักมันหนากกลัวตรงไหนละหลานเลยลุงดูสิมองซ้ายมองขวาโอ้โหนี่มันรถไฟหรือหอยทากลุงกูบอกว่ามันโคตรน่ากลัวเลยนะลุงนะลุงลุอมาไปกัน ลุงภายใต้หน้านหน้ารักของมันข้างในมันซ่อนในตัวนี้อยู่ลุงนี่คือโฉมหน้านที่แท้จริงของโทมัดอย่างเงาลุงลุงลุงล,งล,งลุงกูช็อกไปแล้วหนีแล้วลุงหลอดประสาทมากเลยนะโอ้โหเป็นรถไฟโทมัดก็หน้ากลวอยอู่แล้วยังจะมาเป็นแมงม,มุมอีกแต่ว่าโอ้โหตูดงี้โอ้แมงมุมแหละหมีตูดโผล่ข้างหลังรถไฟด้วยโคตรน่ากลัว มึงก็รู้ว่ากูกลัวแมงมูมมึงก็ขยันทำแมงมูมมาหลอกกูจัง e> อู้ทุกคนครับตาแดงเลยเดี๋ยวเราลองให้เขามาอยู่ข้างในมืดๆมึงหูมึหม,มต้องร้อนนะเฮ้ยขยับไปต้องอะไรมากก็ได้ครับมาลองมาอยู่ในที่ม,ทมืดดิต้องน่ากลัวมากเลยแนโโย่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหทุกคนครับ e> โทมทัสว่ะดูดูท่าเดินตะกอนอามาแล้วเห e> มือนผมจะได้ยินเสียงเพล็ด้วยนะลุงลองเข้าไปฟังใกล้ๆดิครับ คือมีเสียงเพลงน่าจะเบามากเลยห้านไม่กลัวแล้วเหรอลูกเริ่มไป <c oughs> น่ารักมากมั้งมีเลือดสามหมื่นครับตัวนี้เดี๋ยวเราต้องลองจัดการเขาดูครับลุงเขาจะมีเอฟเฟกต์การตายไหมลุงวันละขนาดนี่ไม่นา่ามีวันหลานเ,เลยลองดูนะครับดึงตองซ้ำ <c oughs> นี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างเนี้มันจะโคตรทีมัน,ม,นมันหายวับอย่างงี้ยโว้ย <c oughs> มาโทรมัสไหนไหนมันก็โผล่มาแล้วไปต้องเจอนี้หน่อย เอานะโถมัดนะสู้ๆนะเพื่อนนะนายต้องเจอกับตะขาบโทยักษ์หน่อยเห็นนายมีเป็นรถไฟเหมือนยาวๆเหมือนกันนะนายต้องสู้ได้นะพวกเรื่อเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านสามจุดเจ็ดล้านแล้วสามจุดล้านเองเกับนายก็สามหมื่นโทโอ้โหฟังเสียงจะชัดกันทุกคนครับไม่เคยฟังว่าหมันมีเสียงสวดเลยด้วยน่ากลัวนะนี่เอาละสู้ๆนะเพื่อนนะทุกคนครับผม ผมทำโทรเฟสอีพีแรกๆอ่ะผมไม่เคยกดมาสต็อปดูเสียงอะไรของมันเลยนะผมว่าโออ้โห้เจ้าโทรตัวนี้แม่งเสียงหลอนใช้ได้เหมือนกันวะ่ะมามึงมาเจอกับโทรมัสหน่อยมาไปโอ้โหโดนดูดไปแล้วเรียบร้อยลูกกูก็โดนด,ดูดไปด้วยไหนต้องเจอกับรถไฟฮักกี้หน่อยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทุกคนด้วยนะครับผมจากโทเฟสน่าหลอนในอีพีล่าสุดนะครับผมนี่เราไปเรียกว่าป๊อปปี้นะครับผมผมกนนั้นเขาใจว่ามันชื่อป๊อปปี้มันหลอดน,นะครับโอเคฮัก <laughs> ก okay, ี้นายต้องไปเจอกับโทมัสหน่อยเพื่อนว่าแต่นายกลายป็นรถไฟได้ยังไงไนนะเนี่ยนะโอ้โหบางทีมันจะเลี่ยมจากการที่ไปมุดพ่อตามเราแล้วก็กลายมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้นเลยก็ได้นะ <laughs> <laughs> ม,มันทำแมชชีลี่เหรอโอ้โหฮักกี้ปล่อยขึ้นอะไรไม่รู้ ที่เดียวออตายเลยอุ้ยอย่าหันมาสิ <c oughs> เพื่อนน่ากลัวตาแปลแล๋วเหลือเกินโอ้โหอะไรว่าโทมัตท,ทำไมนายอ่อนอย่างเงี้ยเราต้องเรี้ยกเข้ามาตั้งแต่ล่างนี้ก่อนให้สองเลยให้สองโทมัตอ่ะนี่ให้สองโทมัสเลยอันตรงๆนี่ให้สองโทมัสเลยจัดที่พักพวกโอ้โหโอ้โหเหม็นกินปากหันเลยอ้าวลุงว่าโทมัทสองตัวนี้มันจะจัดการเจ้าฮักกี้ได้ไหมครับลุง เป็นไปได้นะหลานรักเพราะว่าไอ้เจ้าสองตัวนี้มันมีเลือดร่วมกันตั้งหกหมื่นกับฮัคกี้มันมีเลือดแก่มันแสนสี่จุดล้านเลยอ้าลุงมันแสนสี่จุดตอนแรกผมเห็นเป็นหมื่นสี่โอ้ยมิหน่าเราก็ถึงกัดทีเดียวตายเลยเอาเลยครับตัวสายสองตัวอาจจะไม่พอนี่เนี่ยลุงแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลองไปดูกันมัดบปั๊ปั๊ปั๊โดนกินปากโอ้ยไม่สู้อะโอ้ไม่ไหวแล้วดีเหม็นปากเอ้ยลุง ลงุงลุงก็สลบมกินปลาไปคนเลรอสลบที่จะเป็นคลิปโ <2000 S 1> ทมัสหรือคลิปฮักกี้เนี่ยฮะเดี๋ยววันเอามารวมกันซะเ2000 <years> ลย0 0 0 years l a ล e r หลังจากที่โทมัสพ่ายพแพ้กับฮักกี้ดังราบคาบนั้นโทมัสก็ได้กัรไปฝึกฝนตัวเองจนมีร่างกายที่กำยำแข็งแรงได้เดี๋ยวละหลานอยากรู้ไหมล่ะครับว่าเขาแข็งแรงขนาดไหนน,นู่นนี่ครับลุงออกมามาเลยฮั ง่ยโอมัสพิวเดอร์ครับดูนาเปีนเลขหกหมื่นแปดนะบักพวกนายพร้อมจะไฟกับฮักกี้ใหม่อีกรอบหรือ,อยังโโอ้หูฝึกนจนหึงควันขึ้นโโอ้หแล้กวก็ถึงข่าวของฮักกี้มาแล้วครับนายจะไหวมหมบักพวกทุกอย่างมันเกินควบคุมละหลานเลยเสียใครดีวะเนี่ยเป็นก็เลใจให้นายแล้วกันนะฮักกี้โอ้เจอกินปากเขาเนี้ยโอ้โหอ,อะไรวะเนี่ยกุด โอ้โหหัวหมัดเลยโอ้โหมีหมุนคัวโอ้โหโคตรน่ากลัวแล้วฮักกี้ล่ะทำไมนายไม่ตอบโต้เพื่อนเหมือนฮักกี้จะมองไม่ทันความเร็วเนื่องจากฮักกี้ช้าเกินไปไม่สามารถตามโทมัสที่บิ้วล่างมาได้อย่างโอ้โหโทมัสหมุนตีลกาหมุนหลังต่อยโอ้โหมุนหลังต่อยโอ้โหฮักกี้กระเด็นออกอ้าวนี่มันหายไปนี่มันมันแพ้ใช่ไหมไม่นะโทมัส เราไม่เชื่อนายสามารถแกงได้ว่านี้เพื่อนหืมกินปากของฮักกี้เนี่ยมันเลิศเกินโอ้โหโอ้โหปุนตัวรอบเตาหมูด้วความเร่าเสียง กี่ตามไม่ทันด้วยความที่กี่เดินช้าตอนนี้โทมัต้องโผล่นหลังตีกแล้วเจอกินปากของฮักกี้ไปโอ้โหหลังมือนเลยโอ้ยเออเรียบร้อยโอ้โหเหมือนกับว่าฮักกี้จะเป็นฝ่ายชนะโทมัตนะเพื่อนขอดูกลิ่นปากนายหน่อยได้ไหมเพื่อนโอ้โหเหมือนจะชนะทุกสิ่งเลยนะแน่มีเขินอายเอ๊นคนเทสกินปากต้อนในที่เพื่อนโอ้โห เร็วจริงๆครับโทมัสตีไปเลยโอ้โหฮักกี้ยังปล่อยคึืนเสียงกับปล่อยกินปากโอ้โหตอนนี้ฮักกี้มันจะไม่ไหวแล้วครับโอ้โหหมุนหมุนหมุนหม,ม,ม,มุนติ้วเลยครับเจอโทมัสสองตัวเข้าไปแต่ตอนนี้ตัวเดียวน่าจะเหลือเฟือโอ้โหโอ้โหต่อยมวยโอ้โอ้โหพุ่งครับพุ่งใส่สุดยอดเลยครับเอาแล้วตอนนี้โทมัสโอ้เรียบร้อยโอ้ฮักกี้ครับเซตโทมัสเรียบร้อยแม่งเอ้ย ลุงเข้าใจแล้วล่ะหลานเออยรอบหน้าลุงจะไปซื้อของขวัญให้เป็นรถไฟของเล่นอีกางละกันนะหลานรักลุงเข็ดแล้วใช่ไหมครับลุงผมบอกแล้วว่าโทมัสมันเป็น่ารักสักนิดเดียวหรือเรียกอย่างว่าโทมัสหน้าหลอนเอาล่ะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตั้งกดกระดิ่งยังเตือนให้เดูซีนนะทุกคนครับลิ้นมันไม่พันกันมั้งล่ะหลานเกือบแล้วครับลุงเอาแล้วก็โดนใจคลิปหน้าทุกคนวู้ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะหลานเอ้ยตัดต่อคลิปทีไรเหลือหาวิสิบวิก็จะครบแปนาทีแล้วทําอะไรดีวะหลานเอ้ยลุงเห็นไอ้แท่นุูม้วงข้างเราไหมครับเห็นสิหลานนั่นแหละครับลุงลองเดินเข้าไปสิครับอืมมันคือแท่นอะไรล่ะเนี่ยโชคดีครับลุง